สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมเนี่ยได้ทำคลิปนะครับไว้เป็น meeting ออนไลน์นะครับในวันอังคารที่วันที่7นะทุกคนเนาะโอเค ก็สวัสดีทักทายทุกคนด้วยนะครับที่ ก่อนหน้านี้นะครับผ่านมาแล้ว2 EP นะครับ EP ที่1และ EP ที่2นะครับเรื่องราวเป็นอย่างไรนะครับหวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคงเข้าไป รับฟังแล้วก็ลองไปนำปฏิบัติใช้ดูบ้างแล้วและได้ผลเป็นยังไงนะครับลองมาแชร์กันใต้คอมเมนต์หน่อยหรือว่าลองมาแชร์กันที่ในไลน์กลุ่มพวกเราก็ได้นะครับในกลุ่มของ Genius Club นะครับวันนี้ครับผมจะมาพูดในเรื่องของหัวข้อ Sale Success Principle นะครับหลักความสำเร็จในการขายเป็น EP ที่3นะครับ ภาพแห่งตนครับคือ Self Image ครับในการขายนั่นเองโอเคและเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะ นำทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนการสอนนะครับโอเคผมขออนุญาตแชร์หน้าจอหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันโอเคเห็นแล้วครับ วันนี้ครับวันนี้อยากจะมาแชร์เรื่องนี้เป็น EP 3เขาเรียกภาพแห่งตนครับเพื่อนๆนะครับ ภาพแห่งตนเนี่ยคืออะไร ภาพแห่งตนคือส่วนที่เป็นกุญแจสำคัญของบุคลิกภาพของคุณครับหรือของตัวเรานี่แหละนะครับภาพแห่งตนของคุณเนี่ยคือลักษณะที่คุณเนี่ยมองตัวเอง และคิดเกี่ยวกับตนเองครับ มันมักจะถูกเรียกว่า กระจกภายใน คุณมองเข้าไปในกระจกในทุกสถานการณ์เพื่อเห็นว่าคุณเนี่ยควรแสดงการปฏิบัติออกมา ที่เหตุการณ์ข้างนอกอย่างไรคุมประพฤติที่ข้างในในลักษณะที่สอดคล้องครับกับภาพที่คุณเห็นตัวเองที่ภายในเสมอ โอเคผมให้ดูนะครับจะมีอยู่ประมาณสัก 3-4 ตัวอย่างนะครับแต่ละหัวข้อไป หัวข้อแรกครับคุณเห็น ตัวเองอย่างไรครับตัวอย่างเช่น หากคุณมองเห็นตัวเองว่าเป็นคนสงบมั่นใจและก็เก่งในงานขายนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรเมื่อคุณเข้าสู่กิจกรรมการปฏิบัตินั้นๆนะครับคุณจะรู้สึกสงบ มั่นใจครับ และก็เก่งคุณจะเป็นบวกนะครับ และมีความสุขคุณจะปฏิบัติออกมาดีและได้ผลลัพธ์ที่ดีเลิศครับแต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับมันไม่ได้เป็นไปด้วยดีในเวลานั้นนะ คุณจะโยนมันทิ้งและรู้สึกกับมันว่าเป็นสถานการณ์ชั่วคราว เท่านั้นครับทุกคน ถ้าแผนตนของคุณเนี่ยมีความชัดเจนนะครับหมายถึงแผนการตัวเราเองเนี่ยมีความชัดเจนในตาของคุณนะครับคุณมองเห็นตัวเองว่าเราเนี่ยเก่งคุณมีความสามารถในด้านนั้นและมีสิ่งใดสามารถ และไม่มีสิ่งใดครับสามารถรบกวนภาพในความนึกคิดของคุณได้ครับ หัวข้อที่2ครับ เดี๋ยวผมจะสรุปช่วงท้ายนะครับ เปลี่ยนภาพแห่งตนของคุณครับ การปรับปรุงให้ดีขึ้นที่รวดเร็วเนี่ยมากที่สุดในการขาย มันมีผลมาจากการเปลี่ยนภาพแห่งตนของคุณครับ ขณะเวลาที่คุณมองเห็นตัวเองแตกต่างออกไป คุณจะประพฤติที่แตกต่างออกไปเช่นกันครับ มันเหมือนภายในมันมีมุมมองที่ แตกต่าง การประพฤติภายนอกมันก็แตกต่างครับ และเนื่องจากคุณประพฤติแตกต่างออกไป คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปครับ เนี่ยเราเป็นเหตุผลที่หลายๆคนเนี่ย ทำไมถึงประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วครับ หลักของศาสตร์ NLP เนี่ย คนที่ประสบความสำเร็จครับ คือสำเร็จตั้งแต่ภายในแล้วครับ สำเร็จตั้งแต่ visualization สำเร็จตั้งแต่ในจินตนาการแล้วครับ มันมีคำพูดคำหนึ่งของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่กล่าวไว้ว่า จินตนาการมีค่ามากกว่าความรู้ นี่คือศาสตร์ ที่ล้ำลึกมากๆนะครับ และถ้าใครทำได้ ขายดีแน่นอน ขายดีแน่นอนนะครับ <coughs> เราก็เอามาใช้กับธุรกิจอสังหาเรานะครับ ดูหัวข้อนี้ครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เรื่องของชายคนหนึ่งนะครับ ฟังอย่างตั้งใจนะทุกคนนะ หลายปีผ่านมาแล้ว <coughs> ในขณะที่ <coughs> ตัวทีฮะ <coughs> ในขณะที่ชายคนหนึ่งครับกำลังขายบัตรสมาชิกของสโมสรแห่งหนึ่ง ไปตามสำนักงานต่างๆ เขาก็จบการนำเสนอของเขาครับ ด้วยการให้แผ่นพับแก่ผู้ที่เข้าไปพบ ซึ่งบอกประโยชน์คร่าวๆของความเป็นสมาชิก แล้วก็แนะนำให้เขาคิดดู ภาพแห่งตนของชายคนนี้ก็คือว่าเขาไม่สามารถทำให้ตัวเองนะครับ ขอให้ผู้ที่เป็นลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ครับ ตลอดทั้งวันของเขาเนี่ยจะเดินทางไปอย่างเหน็ดเหนื่อย จากสำนักงานหนึ่งไปอีกสำนักงานหนึ่งนะครับ เพื่อนำเสนอสินค้า แล้วก็ทิ้งแผ่นพับเอาไว้ให้อ่านต่อ และก็ ดังที่คุณอาจจินตนาการได้ เขาไม่สามารถขายของได้เลยครับ เมื่อเขาโทรกลับไปยังคนที่เขาคิดดูก่อน พวกเขาก็จะพูดคำว่าไม่สนใจ คำนี้ พวกเราขายบ้านเลยครับ เจอแบบนี้ไหม มาดูจุดเปลี่ยนนะครับ <coughs> จุดเปลี่ยนก็คือ เขารู้สึกสิ้นหวังไปวันๆครับ เขารู้สึกแย่ แม้ว่าเขาจะพบผู้คนที่อาจจะเป็นลูกค้าหลายต่อหลายรายในแต่ละวันครับ เขาก็ขายได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น แล้วเขาก็ตื่น เขาพบสิ่งที่จะทำให้อาชีพของเขานะครับ เปลี่ยนไปในตอนนั้น เขาตระหนักว่านั่นคือความกลัวในการขอให้สั่งซื้อครับทุกคน คำนี้คือคีย์เลย มันคือความกลัว ในการขอให้สั่งซื้อครับ ซึ่งทำให้เกิดปัญญา ทั้งหมดของเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่เขาหวังว่าจะเป็นลูกค้าเขาหรอก แต่มันเป็นที่ตัวเขาเองนั่นแหละครับ เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนภาพแห่งตนครับ ของเขาเสียใหม่ แล้วมันก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าเขาต้องการทำให้ผลลัพธ์ดีขึ้นครับ ตัดสินใจ วันรุ่งขึ้นนั้นเลยครับ เขาตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจะไม่โทรกลับไปหาผู้ที่เขามุ่งหวังอีกแล้วครับ ไม่โทรหาลูกค้าผู้มุ่งหวังแล้ว จะให้เป็นลูกค้าอีก ขนาดการซื้อมันเล็กน้อยมากครับ และเมื่อเขานำเสนอจบลง ผู้ที่เขาหวังนั้นก็จะเข้าใจทุกสิ่งเป็นอย่างดี ตามที่จำเป็นต้องรู้เพื่อตัดสินใจแล้วนะครับ ไม่มีประโยชน์หรือข้อดีใดๆ ของการทิ้งเอกสารไว้แล้ว คือไม่ทิ้งเอกสารคือเขาไม่ทิ้งแล้วนะครับ หรือให้เวลาผู้นั้นอีกหลายวันที่จะเกี่ยวกับมัน ไม่รอเวลาให้ลูกค้าตัดสินใจครับ นั่นคือชายผู้นี้เปลี่ยนวิธีการขายใหม่ หลังจากนั้นครับ <coughs> เมื่อเริ่มต้นการไปพบปะครั้งแรกของเขา เขายังคงจำมันได้ดีครับ เมื่อนำเสนอจบลง ผู้มุ่งหวังเขาพูดว่า ขอผมคิดดูก่อนนะ เขายิ้มแล้วบอกเขา เขายิ้มครับ แล้วบอกว่าเขาไม่โทรกลับมาอีก เพราะงานยุ่งมาก คือเขาจะไม่โทรหาคนที่เขา บอกแล้ว ลูกค้าคนนี้เขาจะไม่โทรบอกแล้วนะครับ เขาบอกว่างานเขายุ่งมาก และเขาก็พูดว่า คุณก็รู้ทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เพื่อตัดสินใจ แล้วตอนนี้ทำไมไม่ตัดสินใจล่ะครับ เขาจำได้ว่าคนนั้นยักไหล่และพูดว่าลูกค้านะครับ ตกลงผมซื้อก็แล้วกัน จะให้ผมจ่ายแบบไหนล่ะ ว้าว ซักเซสแล้วครับ เพิ่มรายได้เป็น2เท่าครับ เขาเดินออกจากสำนักงานนั้นอย่างงงๆเล็กน้อย การตัดสินใจนั้นทำให้เขาทำยอดขายได้3เท่า สัปดาห์นั้นเขาขายได้มากกว่าทุกคนในบริษัทครับ เมื่อถึงสิ้นเดือนเขาได้รับตำแหน่งให้เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่มีลูกน้องถึง 42 คนครับ เขาเปลี่ยนจากการขายได้แค่2รายต่อสัปดาห์ไปเป็น 10-15 รายครับ เขาเปลี่ยนจากความกังวลที่เกี่ยวกับเงินไปเป็นเงินเดือนก้อนใหญ่ครับ แถมเงินส่วนแบ่งจากคนที่อยู่ใต้เขา คนที่เขาสอนนี่ครับ ชีวิตการขายของเขาเนี่ยก็ทะยานขึ้น คือเขาได้ทั้งตัวเขาขายเอง และก็ได้ทั้งทีมงานของเขาขายครับ แล้วมันก็ไม่เคยหยุดครับ และจุดเปลี่ยนก็คือการเลือกอย่างรู้ตัวที่จะปรับปรุงแก้ไขภาพแห่งตนของเขาครับ เขาเปลี่ยนจากภาพเดิมๆ ตอนแรกทุกคนจำได้ใช่ไหม ที่เขาเอาใบปลิวไปแจก ไปแจก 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 แล้วเขาก็ไม่ได้ลูกค้าเลยครับ โทรไปก็ไม่มีใครสนใจซื้อครับ แต่เขาเปลี่ยนภาพแห่งตนใหม่ เปลี่ยนวิธีใหม่เปลี่ยนการขายใหม่ เปลี่ยนบทพูดใหม่ แล้วให้ลูกค้าตัดสินใจเลย นี่คือจุดพลิกครับ ใช้ความมั่นใจ ในการพูดคุยกับลูกค้า กล้าที่จะตัดสินใจแทนลูกค้า โอเคไปต่อนะครับและทำให้สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่เขาต้องการแทนที่จะเป็นผลลัพธ์ที่เขากำลังจะได้ครับ How to ครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ คือ2สิ่งที่คุณสามารถทำได้ทันทีครับเพื่อนำไอเดียเหล่านี้ไปปฏิบัตินะครับข้อที่1ครับ เริ่มมองเห็นตัวเองในลักษณะที่คุณเนี่ยต้องการจะเป็นครับ Visualize ตัวเองเลยเราอยากเป็นอะไร เราอยากขายบ้านเดือนหนึ่งได้กี่หลัง เราอยากขายที่ดินได้กี่แปลง เรามีแผนการหาลูกค้าแบบไหน เราต้องมองเห็นตัวเองข้างในก่อนครับ จินตนาการก่อนครับ ว่าสัปดาห์นี้ ว่าวันนี้ อะไรมันจะเกิดขึ้น สิ้นเดือนนี้อะไรมันจะเกิดขึ้น ไทเกอร์วูดครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะไทเกอร์วูดตีกอล์ฟ hole in one นะครับ เขาเห็นภาพภาพนั้นในหัวสมองของเขาครับ แล้วเขาก็ตีด้วยจินตนาการครับ แล้วมันก็ลงไปเลยครับ นี่คือเคล็ดลับ ของเศรษฐีหรือของนักขายหลายๆคนระดับโลกครับที่เขาใช้กัน นี่คืออีกหนึ่ง EP ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ผมเชื่อว่า EP เนี้ยทุกคนน่าจะไปต่อยอดงานขายได้หลายๆอย่างมากๆแล้วใช้และได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงลองมาแชร์กันได้นะครับโอเคนะ มาต่อไปดูข้อที่2ข้อสุดท้ายนะครับ How to ข้อที่2คือค้นหาและระบุด้านของการขายด้วยไอเดียที่เกี่ยวกับตัวคุณครับ และสถานการณ์ของคุณที่กำลังเหนี่ยวรั้งคุณไว้เบื้องหลังอะไรสิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งเราไว้ครับ ที่มันทำให้เราไม่ถึงเป้าหมายสักที ที่มันเป็นแบบห่วงโซ่ที่มันดึงเราไว้ครับ ไปหามันให้เจอในจุดนั้น แล้วกระชากมันออกไปครับ ตัดมันให้ขาดครับนะ คุณจะแสดงการปฏิบัติที่ภายนอกในลักษณะที่คุณเนี่ยมองเห็นตัวเองที่ภายในเสมอครับ หลายๆคนนะอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีผมติดตามท่านมาท่านบอกเสมอว่าถ้าโลกภายในเปลี่ยนโลกภายนอกเปลี่ยนตามครับ อาจารย์บอกว่าผมไม่สนใจโลกภายนอกเพราะผมเชื่อถ้าโลกภายในผมมันเปลี่ยนเดี๋ยวโลกภายนอกมันเปลี่ยนตามครับฉะนั้นทุกๆเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาย Marketing สินค้าที่เรากำลังต้องการอยากจะขายให้ได้ คุณต้องมีความเชื่อครับ จากข้างในว่าคุณสามารถขายได้ ยังไงฉันก็ขายได้ ให้ภาพความสำเร็จนั้นมันเกิดขึ้นในหัวเราก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันอังคารสัปดาห์นี้อีกทีนะครับ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ